สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะคะ เหมือนคลิปที่เราแกะพัสดุ Two in One นะคะ โอเค ก็นี่นะคะได้มา2อันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นพัสดุเงินอันหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา ตัดกันเลยนะคะ มาแกะเป็น พัสดุเงินกันก่อนนะ ก็นี่นะคะ ก็ส่งมาจากคุณจารุวรรณตุ้มวงศานะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็ส่งแบบ EMS Post นะคะ ค่าส่ง 42 บาทนะ นี่นะคะ 42 บาท โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ก็อันนี้จะใช้เป็นมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนมือ นี่นะคะ ก็นี่นะ ก็จะเป็น 210 บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดส่งของให้เลยนะคะ นี่นะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาแกะพัสดุอันนี้กันนะคะ ก็ส่งมาจากร้านพี่แพนนะคะ นี่นะคะ เป็นร้านพี่แพนนะ โอเคค่ะ ก็ส่งแบบ EMS นะคะ ค่าส่ง 42 บาทค่ะ นี่นะคะ ก็ กล่องไซส์ขอนะคะ หรือไซส์ B นั่นเองนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ ไปรษณีย์ทำกล่องมาให้เยินอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นนี่นะ อีกแถบหนึ่งนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ สั่งมา2อย่างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเป็นของแถมกันก่อนนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ เป็น บันหน้าแมวนะคะ นี่นะคะก็น่ารักมากนะคะ มาดูของที่เราสั่งอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ เป็น Heart Berry นะคะ เป็นสีชมพูนะ นี่นะคะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ นี่นะ แท็ก ก็สาย Staff Riding นะคะ นี่นะ มาดูอย่างต่อไปกันเลย จะเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น hanger นะคะ เป็นแบบ original นะคะ นี่นะ น่ารักมาก เป็นโบด้วย นี่นะคะ กินแบบกลิ่นออกมาเลยนะคะ ก็นี่จะเป็นแพ็กเกจมันนะ นี่นะ โอเคนะคะ ก็มีแค่2อย่างนี้นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นของแถมนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นพัสดุเงินนะ นี่ โอเคนะคะ ก็หมดแล้ว โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย